กฎแห่งกรรม เรื่อง พ่อเต็มเวลาทางเลือกใหม่ในอนาคต ในประเทศจีนมีปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาใหม่เมื่อ4 ปีที่แล้ว ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่าลูกเต็มเวลา คำว่าลูกเต็มเวลาหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าลูกที่โตแล้วควรจะไปประกอบอาชีพทำมาหากิน แต่ว่ากลับเลือกที่จะอยู่บ้านเกิดของตนเอง ช่วยงานบ้านรดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดบ้านเรือน บางทีทำครัวให้พ่อและแม่อีกด้วย รวมทั้งพาพ่อแม่ไปหาหมอ หรือถึงแม้พ่อแม่จะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไร เวลาว่างพ่อแม่จะไปไหนก็ขับรถเป็นสารถีให้ไปอันนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศจีนในระยะหลังนั้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เมื่อได้มีการเรียนจนจบมหาวิทยาลัยได้รับปริญญาตรีปริญญาโทแล้ว หางานทำลำบากมาก หรือว่าถึงแม้จะได้ทำงานแต่ว่าเงินเดือนก็น้อยนิด พูดง่ายๆก็คือเลือกที่จะตกงานดีกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีงานทำเลยนะ ไม่มีงานที่เป็นเงินเดือนจากบริษัทห้างร้านต่างๆแต่ว่าก็ได้เงินเดือนจากพ่อจากแม่ ไม่ใช่ว่าทำฟรีๆ การดูแลพ่อแม่ก็ได้เงินเดือนจากพ่อแม่นี่แหละ จะเรียกว่าทำงานเต็มเวลาก็ได้ แต่ว่าทำงานในฐานะที่เป็นลูก ก็เลยเรียกว่า ลูกเต็มเวลา ซึ่งก็ดีสำหรับพ่อแม่ที่อยู่ในวัยแก่ชราแล้ว มีลูกอยู่ใกล้ๆช่วยดูแลเอาใจใส่ท่าน โดยเฉพาะพ่อแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ดีกว่าไปจ้างคนอื่นมาดูแลแทน แต่มาตอนระยะหลังๆนี้ก็มีอีกปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมา เหมือนกับย้อนสอนนั่นแหละ ก็คือพ่อแม่เต็มเวลา คือถ้าพูดให้ถูกก็คือพ่อเต็มเวลาแม่เต็มเวลานั่นแหละ แต่คำว่าพ่อเต็มเวลาหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเป็นพ่อที่ยังหนุ่มแน่นอยู่มีอายุน้อยแต่ว่ามีครอบครัวแล้วมีบุตรแล้ว แทนที่จะไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว ก็กลับมาดูแลลูกที่ยังเล็กอยู่ บางทีลูกก็ยังแบเบาะอยู่ด้วย แล้วแม่ไปไหนล่ะ แม่หรือว่าภรรยาก็ไปทำงาน และเนื่องจากเป็นงานที่ดีและมีเงินเดือนอีกด้วย แล้วก็มั่นคงกว่า แม่ก็เลยทำงานต่อไป ภรรยาก็ทำงานต่อ เป็นผู้หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ส่วนคุณพ่อหรือว่าสามีนั้นเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนัก งานก็ไม่ค่อยมั่นคงนักเงินเดือนก็น้อยนิด สู้ภรรยาไม่ได้ก็เลยเลือกที่จะสลับหน้าที่กัน ภรรยาไปหาเงินมาใช้ในครอบครัว สามีก็อยู่บ้าน เพื่ออะไร ก็เพื่อดูแลลูกลูกที่ยังเล็กยังเป็นทารกอยู่ ดูแลลูกอย่างไร ก็เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกหรือไม่ก็เอานมที่แม่เตรียมไว้ให้ลูกนั้นกิน นมแม่ที่แม่เตรียมไว้ก่อนออกไปจากทำงานนั่นแหละในแต่ละวัน พอลูกโตขึ้นมาหน่อยก็พาลูกไปเดินเล่นในสวนต่างๆบ้างไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้าง อันนี้ก็เป็นทางออกของคนจีนในรุ่นใหม่ๆในยามที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนักก็คิดแล้วว่า พ่อมาดูแลลูกที่ยังเล็กอยู่ มันสิ้นเปลืองน้อยกว่าไปจ้างคนมาดูแลแทนเสียอีก เดี๋ยวนี้หาจ้างคนดูแลที่ดีๆ มาเลี้ยงลูกนั้นหายากเหมือนกับบ้านเมืองของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้น คุณพ่อก็เลยอาสามาดูแลลูกเอง ไม่ต้องไปจ้างใครเปลืองเงินเปล่าๆแถมทำได้ดีกว่าเพราะว่าเป็นหน้าที่ของคุณพ่อซึ่งเป็นเสาหลักในครอบครัวอีกด้วย แต่คราวนี้ก็มีปัญหาคนจีนเขาไม่ค่อยชอบให้ผู้ชายมาทำงานบ้านเท่าไหร่นัก ถ้าครอบครัวไหนมีปู่มีย่ามีตามียาย คนแก่ ก็ไม่อยากจะให้ลูกชายมาดูแลลูก เพราะเห็นว่าเป็นหน้าที่ของภรรยาหรือหน้าที่ของผู้ที่เป็นแม่เป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นผู้หญิง และหลายครอบครัว ปู่ย่าหรือว่าตายายก็ไม่ชอบที่ลูกชายมาดูแลลูกทำงานบ้าน อาจจะรู้สึกเสียหน้าก็ว่าได้ หรือจะรู้สึกว่ากลัวเมียหรือเปล่า ให้เมียไปทำงานส่วนผัวดูแลลูกแทนทำงานบ้านแทนแต่ผู้ชายจำนวนมากพวกเขาก็ไม่ขัดข้องอะไรก็ไม่รู้สึกเสียหน้าอะไรเลย แล้วเขารู้สึกว่าการดูแลลูกทำงานบ้าน มันไม่จำเป็นต้องจำกัดให้เป็นหน้าที่ของผู้เป็นผู้หญิงเท่านั้น หรือคนที่เป็นภรรยาเท่านั้นหรือคนที่เป็นแม่แต่อย่างเดียวเท่านั้น เป็นพ่อหรือว่าสามีก็ทำได้ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจอะไรที่จะดูแลลูกของตัวเอง หรือบางครอบครัวปู่ย่าตายายซึ่งเคยทำหน้าที่ดูแลลูกหลาน ดูแลไม่ไหวแล้วแก่ชราแล้วทั้งที่มีหลานคนเดียวหรือว่ามีหลานแค่2 คนเท่านั้น คนแก่ดูแล อาจจะไม่ไหวดูแลหลานไม่ทันหลาน คนที่ยังมีกำลังอยู่ก็คือลูกชายก็มาดูแลแทน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นทางออกของหลายๆครอบครัว ซึ่งเจอปัญหาเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ทำให้ไม่สามารถจะออกไปทำงานข้างนอกได้ทั้งสองคน คือทั้งสามีและภรรยาในครอบครัวนั้นๆ ก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าพ่อเต็มเวลานั้นดีกว่าให้ลูกไปอยู่กับเครื่องมือสื่อสาร เช่นโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวนี้ หลายครอบครัวอย่างในประเทศไทยก็มีแม้กระทั่งในต่างจังหวัด พ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกๆ ก็ให้ลูกซึ่งยังเล็กอยู่เล่นแต่เครื่องมือสื่อสาร โทรศัพท์มือถือ ให้ดูเรื่องนู้นเรื่องนี้ในโทรศัพท์มือถือนั้น คือมีเล่นเกมบ้าง ถ้าเป็นเด็กประมาณ2 ขวบเล่นเกมเป็นแล้ว เพราะมีมือถืออยู่ติดตัว ในหมู่บ้านของเราทั้งที่เป็นชนบทอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง แต่ก่อนยายก็ดี แม่ก็ดี ก็จะพาลูกพาหลานที่ตัวยังเล็กเด็กๆยังไม่เข้าโรงเรียนไปใส่บาตรแต่เช้า แต่เดี๋ยวนี้ ลูกไม่ใส่บาตรแล้ว ไม่ใช่ลูกยังไม่ตื่นนะ แต่ก่อนไม่ตื่นเพราะดูทีวีดึก แต่เดี๋ยวนี้ลูกตื่นขึ้นมาแต่เช้า ก็ไม่มาใส่บาตรกับพ่อกับแม่กับปู่ย่าตายาย เพราะเหตุอะไร เพราะว่าติดมือถือ บางทีเด็กก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อยู่หน้าบ้านนี่แหละ แต่ว่าก้มหน้าก้มตา เพราะดูแต่มือถือเล่นเกม เดี๋ยวนี้ติดกันหมดมากมาย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แล้วเด็กที่ติดมือถือมา คนที่ติดมือถือตั้งแต่เด็ก คนที่ติดเกมตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นมาก็เป็นวัยรุ่น หรือแม้จะมีครอบครัวแล้วก็ยากที่จะเลิกเล่นเกมได้ บางทีมาบวชเป็นพระ แล้วก็ยังเลิกเล่นเกมไม่ได้เลย ยังติดเกมอยู่ มันขนาดนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกๆ ปล่อยให้ลูกๆอยู่กับเครื่องมือโทรศัพท์มือถือนี่แหละ แต่ก่อนปล่อยให้ลูกอยู่กับทีวี เดี๋ยวนี้ ทีวีมันไม่ค่อยมีเรื่องของการดึงดูดจิตใจเท่ากับมือถือแล้ว ในมือถือหรือโทรศัพท์มือถือนั้นมีเกมมาเป็นพี่เลี้ยงแทนพ่อแทนแม่ แทนปู่ย่าตายาย ในยุคปัจจุบันนี้ มากมายหลายครอบครัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการที่พ่ออยู่เต็มเวลามันก็มีส่วนช่วยลูกได้ เพราะว่าพ่อหลายๆคน พอมาดูแลลูกแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้ลูกอยู่กับทีวีหรือว่าโทรศัพท์มือถือแต่อย่างเดียว แต่ว่ามักจะพาลูกๆไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแทน พาไปเดินเล่นในสวนบ้าง ทำนู่นทำนี่บ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่จะเรียกได้ว่าเป็นด้านดีในยามที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่อยู่ ถ้าเศรษฐกิจกำลังรุ่งใครๆก็ถือได้ว่าน้ำขึ้นก็ให้รีบตัก ทั้งสามีทั้งภรรยาก็รีบไปทำงานแต่เช้า หาเงินมาได้ให้มากๆ แต่ว่าไม่สนใจว่าใครจะดูแลลูกของตนเอง ถ้าหาพี่เลี้ยงไม่ได้บางทีก็ให้โทรศัพท์มือถือ เป็นพี่เลี้ยงเอง หรือถึงแม้จะดูแลลูก แต่ตัวพ่อตัวแม่ก็ติดมือถือเหมือนกัน พ่อก็เล่นมือถือ ลูกก็เล่นมือถือ เลยไปกันใหญ่ในครอบครัวนั้นๆ เพราะฉะนั้นการที่มีพ่อเต็มเวลาก็เป็นข้อดี ซึ่งต่อไปเมืองไทยก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนัก ผู้ชายก็ต้องออกจากงานมาเลี้ยงลูก ปล่อยให้ภรรยาทำงาน เพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงส่วนมากทำงานเก่งแล้ว และมีความสามารถได้งานที่มั่นคงอีกด้วย บางคนก็เป็นถึงผู้อำนวยการก็มี บางคนก็เป็นวิศวกรก็มี บางคนก็เป็นสถาปนิก เรียกว่ามีความสามารถมากมายเหมือนกับผู้ชายแล้ว หาเงินได้มากกว่าสามีเสียอีกด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราในเวลาอีกไม่นานนี้นั่นเอง จากบทบรรยายโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล วัดป่าสุกโต ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ